สวัสดีจ้า <laughs> ป้าพรคนงาม เห็นหมู่บ้านข้างหลังป้าพรบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ แม่ล่ะ เป็นหุบเขา เขตที่อยู่นี่ นับตั้งแต่มื้อนี้ <laughs> ห้ามเข้าบ้านเกิน3 ทุ่ม ห้ามเข้าบ้านเกิน3 ทุ่มพี่น้องเอ้ยฟ้าวออกเดี๋ยวสิ3 ทุ่มเขาสิปรับ คันแรกเห็นกะ200 ยูโรเลยเด้อ คันเห็นข้างสองกับสาม ข้างสามหาเลยบัดนี้เขตคอยอยู่นี่ พอเขตคอยอยู่นี่ประชากรมันหลายพี่น้องประชากร หลายกว่าหมู่ ลงจากเคินมาเนี่ย ประชากรหลายที่สุดใน นอร์ทไรเวสต์ฟาลนี่ <coughs> ภาคเนี่ยประชากรหลายที่สุดในเยอรมันพี่น้องตอนเรียนหนังสือนะ ครูก็สิบอกไว้ มันก็เลยติดหลาย เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นโอ้ย ฉันเกิน100 200มั่งตอนนี้ ติดนะเฉพาะในเมืองที่อยู่นะ เขาก็สิบ่ให้เปิด ปิดไปพุ่นละฮอด19ต่อไปพี่น้องเอ้ยฟังข่าวอีกเทียหนึ่ง อากาศแต่ละมือมือหนึ่งมี3 ฤดูพี่น้องเอ้ยนี่ ฝนตกได้มื้อนี่เพิ่งใส่เสื้อแตกต่างกันบ่จากเมื่อวาน <laughs> ความงามหายไปอีกหน่อยนึงเบอร์ <laughs> มาแจกรอยยิ้มมาแจก ความสุขเนาะพี่น้อง จะไปซื้อไก่เหนียว จะไปซื้อไก่เหนียวพุ่นน่ะเห็นบ่เอา ให้เบิ่งพี่น้องบ้านเขาเนาะ หมู่บ้านเขางามงาม พอกันพี่น้องเนาะ ฝ้าวย่างฝ้าวกลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวสิ3 ทุ่ม ไปเฮ้าให้วิวสวยๆแล้วกะ จิตใจดีเบิกบาน ไป ให้ระวัง <coughs> บ้านมีเด็กน้อยเล่นฟุตบอล อาเทียเด็กน้อยเล่นฟุตบอลให้ระวังคนขับรถ เห็นบ่ เดินผ่านมา เจอกังหันพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สิมาเว้าต่อ ที่มาบ้านที่กว่าว่าก็สิโทรไปหาเจ้าของร้านเขาน่ะนะ เพิ่นก็โทรมา เพิ่นบอกว่า เงินบ่ทันเข้านะก็แม่นแล้วเนี่ยข้อยได้รับจดหมายธนาคาร มื้อวานเนาะแล้วมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ข้อยก็บอกมันเป็นวันเสาร์ ให้เฮ็ดจั่งใดเพราะว่าข้อยอันกดเลขศูนย์เข้าไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะมันก็เลยกลายเป็น5,000โอ้ย เพิ่นย้านแต่เฮาบ่จ่ายค่าร้านเพิ่นน่ะพี่น้อง เฮาน่ะบอกว่าเฮาจ่ายแล้ว แต่ว่าเฮากดเพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มอีกศูนย์หนึ่งก็เป็น5,000โอ้ย บอกแล้ว โทรมาอีหลีแม่ใหญ่อันนี้ แต่ว่าเงินแม่นอยู่มันมาแจ้งเฮาก่อนนี่กระดาษอยู่นี่เด้อนี่กระดาษ เอาให้เบิ่งนี่กระดาษของธนาคารเพิ่นนี่เพิ่นแจ้งเฮามา ว่าเฮาโอน5,000มันบ่แม่นน่ะนะเฮาจะต้องไปแก้ไข เฮ้ยเนาะ ย้านแต่บ่ได้ค่าเช่า เรียบร้อยแล้วล่ะ คุยกับเราเรียบร้อยแล้ว โอ้ย แล้วก็สิมาเว้านำพี่น้องเรื่อง ร้านเพิ่นนี่ล่ะร้าน ที่อั่นข้อยเปิดร้านนวดนี่นะปกตินะ ฝรั่งน่ะมันบ่ให้เฮาง่ายๆดอกพี่น้องซั้นเฮาไปเช่าร้านซั้นเงินเดือนเฮาน้อยมันก็สิเบิ่งเฮาคือกันล่ะบ่ได้ให้ง่ายๆมื้อนั้นซั้นข้อยบ่มีแฟน แฟนก็จริงแต่ว่าเฮาบ่ได้แต่งงานกันจั่งซี้ ฝรั่งเขาก็ความแน่นอนความ มั่นใจเชื่อใจจั่งซี้เขาก็น้อยลงจั่งซี้นะสำหรับเขาสิให้เฮา เขาก็บอกเลยว่า ฉันให้เธอเด้อเพิ่นว่าบ่แม่นให้ข้อยเดะให้อั่นฝรั่งน่ะให้แฟนข้อยน่ะ ข้อยก็เลยว่าโอ้ การหาร้านหรือว่าการหาบ้านอยู่เยอรมันพี่น้องเอ้ย คันเฮาเป็นคนต่างชาตินี่ มันให้ยากพี่น้อง ให้เฮายากเขาสิเบิ่งมีเงินเดือนบ่เฮ็ดงานหยังบ่ถามเฮาเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าคันคนมีรายได้น้อยเฮาก็ต้องไป คล้ายๆกับมันสิมีบ้าน หลวงบ้านที่เขา ช่วยเหลือ คนอพยพมาแหน่หรือว่าคนที่มีรายได้น้อยน่ะพี่น้องเฮาสิไปหาบ้านแนวนั้น อันนี้มันสิดีตรงที่ว่าเขาช่วยเหลือคนรายได้น้อยเขาสิบ่ได้ถามถึง ขนาดที่ว่าเฮ็ดงานหยังอันนั้นอันนี้คือข้อยไปหาบ้านหลังนี้เนาะบ้านหลังที่อยู่เนี่ย เพิ่นก็ เพิ่นก็ถามเฮากินเงินหยัง กินเงินแม่หม้ายกินเงิน อันนี้เขาก็โอเคบ่ได้มีปัญหาหยังเขาก็รอแต่ว่าสันบ้านมันว่างเขาก็สิแจ้งเฮามา ก็พอดีบ้านมันว่างเขาก็เลยเฮามาเบิ่ง เพราะว่าคน เก่าเขาออกจังซี่เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย บางครั้งก็เนาะ คนต่างชาตินี่บ่แม่นหาบ้านได้ง่ายๆเด้อพี่น้องแต่บ่มีฝรั่งไปนำเนี่ยข้อยสิบอกเลย สันคน มี สามีมีหยังจั่งซี้มันก็โอเคมันบ่ได้มีปัญหาดอกจ้ะเพราะว่าเขาก็เป็นฝรั่งเนาะ สันบ่แม่นบ้านเช่าสันบ่แม่นของฝรั่งมันสิเป็นของแขก ของแขกก็มีพี่น้องบางเที่ยแขกมันก็สิให้ง่ายอยู่อันนี้บ่ฮู้เนาะสันของฝรั่งนี่สิยากแน่แฮ่งไปหาบ้าน บ้านพิวาทแม่นบ้านส่วนตัวน่ะหรือบริษัท ที่เขา เฮ็ด บ้านให้คนเช่าน่ะที่ว่าเขาเป็นบริษัทของเขาน่ะ อันนั้นน่ะแฮ่งคักพี่น้อง เบิ่งแต่หัวจด เท้าอีหลี <laughs> เว้าจั่งซี้ล่ะ เขาสิแนมเบิ่งเลยฉันไปหา บ้านอัน บริษัทนี่มันสิแพงพี่น้อง มันก็แน่นอนแต่เงินเดือนบ่ถึง 2,000 3,000 เจ้าสิไปเช่าได้จั่งใดบ้านหลังละ เดือนละเป็นพันยูโร โอ้ย มันยากอยู่พี่น้อง การที่เฮาสิไปหาเช่าร้านหรือเช่าบ้านไปโดยๆนี่ แต่ไปหาตามบ้านส่วนตัวนี่เจ้าลืมไปโลดจ้าเขาสิบางครั้งเขาสิบอกเจ้าเลยฉันน่าเบิ่งอยู่ว่าบ้านหลังนี้ฉันเห็นจังซั่นจังซี่ฉันมัก ฉันมีเขาก็ต้องรอคนอื่นอีกคือเก่ารอคนอื่นที่ว่าโทรเข้าไป นั่นล่ะเขาจังสิให้เฮา อยู่เยอรมันนี่พี่น้องเอ้ยต้องมาตรฐาน เด้อจังสิได้บ้านแบบ แต่ว่าเฮาต้องอาศัยฝรั่งอยู่ดีพี่น้องอาศัยเขาว่าเขาไปหา ให้เฮาสินะพี่น้องที่ป้าพรมาเว้านี่เพราะว่า ก็เรื่องร้านนี่ล่ะ บางครั้งเนาะ เฮาบ่เคยว่าสิค้างเล่าเลยบ่เคยเลย แต่ว่ามันไปกดผิดเนาะเฮ็ดจั่งใด <laughs> นี่ล่ะก็เลยมาได้เล่าเรื่องว่า หาบ้านหาร้านพี่น้องบ่แม่นได้หาได้ง่ายๆเด้อข้อยสิบอก สันเฮาคนเดียวโตคนเดียวนี่ต้องอาศัยฝรั่ง แต่ว่าฉันไปหาบ้านหลวงน่ะหาบ้านที่ เขามีคนรายได้น้อยจังซี้เขาก็สิซอยอยู่พี่น้องฉันไปบ้านพี่บ้านน่ะ เจ้าลืมโลดลืมเลยบ่ต้องไป คิดอะไรมากมาย การอยู่นี่พี่น้องมาก็มาเว้าบอกสู่กันฟังเนาะ ผู้ใดมีความเห็นหยังก็ คอมเมนต์มาได้พี่น้องเนาะซั่น ก็จังซี่ล่ะมาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง <coughs> ป้าพรก็มีเท่านี้แหละเนาะจ้ะเนาะข้างนอกก็ฝนตก ไปไสบ่ได้ เขาก็ห้ามออกห้ามเข้าบ้านห้ามออกจาก3 ทุ่มต้องเข้าบ้านพี่น้องสันเข้าซ่ากว่านั้น เขาสิปรับ เอาจริงเลยบ้านนี้เพราะคนมันติดหลาย สั่นละพี่น้องเนาะว่ามันก็สิยาวไปออกไปอีก พรก็จบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อสวัสดีทุกคนทั่วโลกละจ้า กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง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  <laughs> ให้แน่ด้วยจ้าป้าพรสิได้มาเบาเรื่องอีกเยอะแยะมากมายให้ฟังเด้อบ๊ายบาย <laughs>